คอร์สเรียนวิดีโอ IELTS ครบทั้ง สี่ skill จ่ายครั้งเดียวจบ แต่มีพี่ๆดูแลน้องๆ จนสอบติด รับประกันคุณภาพโดยทีมงานศิษย์เก่า MUIC และยังร่วมมือกับติวเตอร์มืออาชีพจบตรีและโท ด้านการสอนภาษาโดยตรงจากจุฬาเพื่อสร้างและออกแบบคอร์ส IELTS นี้ คอร์สเรียนวิดีโอ IELTS ครบทั้ง สี่ skills บทเรียนดูซ้ำได้ตลอดไม่มีหมดอายุ งานเขียน Writing และคลิปเสียง Speaking ส่งตรวจได้ตลอด หนึ่ง ปีเต็ม เพราะทีมเราเชื่อว่าการที่เราจะเก่งขึ้นได้ นอกจากขยันฝึกซ้อมแล้วจะดีกว่ามากถ้ามีคนคอยตรวจเช็คให้ตลอด
บริการหลังการขายดีเยี่ยมดูได้จากรีวิวเพจ
สงสัยบทเรียนสอบถามได้ตลอด คนสอนตอบเองทุกข้อความ เนื้อหาตรงประเด็นไม่ยืด ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ค่ะ Writing Speaking สอง part ที่นักเรียนว่ายากสุด เรามีสอนตั้งแต่เริ่มแต่งประโยคจนถึงขั้น Advanced Reading Listening เก็งข้อสอบให้เน้นๆ จุดไหนชอบหลอกบอกละเอียดไม่มีกัก
จัดเต็มเทคนิคเด็ดครบทั้ง สี่ part การันตี band เจ็ด และพิเศษสำหรับเดือนนี้เท่านั้น จาก หมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ราคาไม่แรงใส่ใจดูแลเหมือนพี่น้อง โปรนี้รับ สิบ ที่เท่านั้นนะ ดูรีวิวจากนักเรียนหรือคอร์สเรียนทั้งหมดได้ทางเว็บไซต์ของ Eng for Edu
ใครสนใจคอร์สเรียนก็ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ